สวัสดีครับทุกๆคน นี้ผมดีใจมากเลยครับ ผมมีอะไรจะให้ดูครับ นี่ครับ หลังจากที่ เหนื่อยมาเป็นเวลาปีกว่า ถูกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ครับบ้ามั่งคุยคนเดียวมั่ง ปัญญาอ่อนมั่ง วันนี้ครับทำให้ผมได้ เห็น ผลมาแล้ว ก็ รู้สึกว่าโล่งขึ้นเยอะเลยครับเมื่อวานได้เห็น จดหมายตัวนี้ ทำให้มีกำลังใจสู้ แล้วก็ ทำให้มีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึง ก็มันถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เมื่อวาน ผมได้รับเมื่อวานตอนวัน ที่สาม พฤษภานะ แล้วก็พอได้รับผมก็ไปกรอกแต่ผมไม่รู้หรอกเขาส่งมาวันไหนแต่ก่อนที่จะ ใส่พินตัวเนี้ย มันจะมีข้อความบอกอยู่แล้วว่าเขาส่งมาให้ผมประมาณวันที่สิบสองเมษาก็ร่วมๆประมาณ สามสัปดาห์ ก็มาถึง ก็ยังไงก็ ต้องขอบคุณครับ พี่น้องชาวครีเอเตอร์และก็ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยที่ ติดตามและให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆจนผมมี จนความสำเร็จผมมาถึงวันนี้ ซึ่ง ผมทำมาก็ ปีกว่าก็นอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตลอดแฟนก็บ่นอย่างนู้นอย่างนี้ บ้ามั่งปัญญาอ่อนมั่งคุยคนเดียวก็ประมาณนู้นประมาณนี้มั่ว มั่วไปหมด กว่าจะมาถึงวันนี้ครับ ก็เพราะว่าไม่ถอยครับ ท้อมีช่วงที่ท้อแล้วก็ไม่ถอย พอเหนื่อยพอคิดว่าจะหยุด ผมก็ จะกลับไปย้อนดูคลิป รุ่นพี่ครีเอเตอร์ครับที่ว่าทำช่องมาด้วยกันครับที่เขาผ่านไปก่อน ที่เขาลงฉลอง Google AdSense อะไรประมาณนี้ครับก็ทำให้ มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาทำ พอ เหนื่อยก็ ย้อนกลับไปดูก็มีแรงอีก ก็จนมาถึงวันนี้ครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากเพื่อนๆที่กำลังทำอยู่ หรือคิดท้อครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าผม ก่อนที่จะได้ตัวนี้มา ผมไม่ได้หวังถึงผลกำไรอะไรแล้ว เพราะว่าผมมาทำสายช่างเต็มตัวก็ แบ่งแต่ความรู้ประโยชน์ที่ผมมี ประโยชน์ที่ดีมั่งไม่ดีบ้างก็แบ่งไป คือ ตัวเนี้ย เจ้าจดหมายตัวเนี้ยผมไม่ได้คิดแล้วตอนเนี้ย แล้วผมก็เพิ่งคุยกับช่องช่องหนึ่งเมื่อวาน เขาบอกว่าก็ทำไปเถอะเดี๋ยวสักวัน การที่ผมให้อ่ะ มันจะกลับคืนมาเอง ผมเพิ่งคุยอยู่เมื่อวานเองและผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมถึงสิบเหรียญแล้วเพราะว่าใน YouTube Studio อ่ะอยู่ประมาณเจ็ดเหรียญกว่า แต่ใน Google AdSense อ่ะไปสิบกว่าเหรียญแล้วผมไม่รู้ พออีกรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งครับวันที่สามครับผมมาทำงาน พอตกช่วงเย็นผมมาเปิดตู้จดหมายดู ก็เจอเลยครับตัวนี้ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ได้หยุดวันแรงงานแล้วก็มาทำงานวันแรกก็เจอ Google AdSense ตัวนี้ ก็เมื่อวานก็ดีใจเลย ดีใจมากเลย ก็วันนี้เช้าวันที่สี่นี้ครับก่อนผมจะไปทำงานก็มานั่งอัดคลิปขอบคุณ ทุกๆท่านครับทั้ง FC และชาวครีเอเตอร์ครับที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดครับ ก็อยากให้ทุกท่าน อย่าท้อครับทำมันไปเรื่อยๆครับ ถ้าคิดว่าทำแต่เงินแล้ว คุณจะไม่มีทางไปถึงครับ ก็ยังไงก็ ไม่มีอะไรมากครับอยากให้พี่น้องชาวครีเอเตอร์ครับที่กำลังทำอยู่ สู้ๆครับมันต้องมีสักวันแหละครับ ก็คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพราะว่าไปทำงานแล้ว ขอบคุณนะครับ